ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บเตียงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำอาหารเช้าทานกันนะคะ
So, da sind da alle Kleinen drin. Kannst den Topf schon nur lassen, genau.
วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ก็ทาเซรั่มก่อนนะ สองปั๊มนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ลดริ้วรอยนะคะ เซรั่ม Koey Nigella ค่ะ คอนซีลเลอร์ค่ะ วันนี้เราแต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะ ไม่ลงรองพื้น แต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะ ทับนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ทาเซรั่มลงไปแล้วทำให้แป้งติด ติดเร็วนะคะ ติด ติดแน่นทั้งวันเลย แล้วก็ดูผ่องด้วยค่ะ เห็นไหม ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ เขียนคิ้วนิดหน่อย ทาตาก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่สี นิดหน่อย ทาไปเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หน้าภายใน สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ แค่นี้ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเซรั่มช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ย เครื่องสำอางนะคะ ติดทนนานอย่างเงี้ยอยู่ทั้งวันเลยค่ะ ของก็ก็อยู่ทั้งวันเลยนะคะ Finish look วันนี้ ไปได้ เอาหมวก จบ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ
Schloss Ritzen. Mhm.
ตอนนี้ก็อยู่ในท่ามกลางทะเลหมอกนะคะ ขึ้นมาอยู่บนภูเขาสูง มาก สวยมากๆค่ะ แต่ไม่กล้าขึ้นไปอีกนะคะ ขับรถเพราะว่า ถนนลื่น กลัวความสูงค่ะ
Oder wollt ihr jetzt noch weiter nach oben gehen?
Langsam. Ich bin wieder Mann.
Dankeschön.